สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนก็จะไปเล่นกอล์ฟที่ The Calanova Golf Course นะคะแอนพาไปเที่ยวสนามกอล์ฟ Calanova กันค่ะ ตามชมคลิปนี้แล้วสนุกเพลิดเพลินไปกับแอนนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอนอยู่ในสนามกอล์ฟ Calanova เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูบรรยากาศด้านหลังค่ะวิวสวยงามมากๆแล้วค่ะพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ แสงแดดจ้าเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้มาออกรอบด้วยกันนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนแอนนี่ค่ะกระเป๋ากอล์ฟนะคะ ตัวเล็กๆ แต่แข็งแรงอยู่นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปด้านล่างไปรับ buggy นะคะ แล้วไปดูกันค่ะว่า สนามเป็นอย่างไรค่ะ ตอนนี้แอนอยู่บน tee เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านหลังเห็นไหมคะ สวยงามมากๆทีเดียวเลยค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นเห็นไหมคะแดดจ้าแดดเปรี้ยงเลยค่ะ สนามกอล์ฟ Calanova เนี่ยค่ะแอนมาเล่นหลายครั้งแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากวิวสวยมาก แล้วก็สนาม layout ก็ตื่นเต้นน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้ติดตามไปกับ Ann share life 360 องศาด้วยกันนะคะ แล้วดูกันค่ะว่าเกมการเล่นกอล์ฟแล้วก็สนามกอล์ฟจะสวยขนาดไหนอย่างไรนะคะ นี่ค่ะทุกคนแอนเดินมาที่ tee นะคะ เห็นบรรยากาศไหมคะ สุดยอดค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศสนามกอล์ฟที่สวยงามมากๆ นอกจากวิว layout แล้วนะคะ อุณหภูมิอากาศดีมากๆด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะขึ้น tee หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้หลุมแรกนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ นะ มาดูค่ะ ลูกแรกที่จะได้วันนี้ โชคดีโชคดีค่ะทุกคนดูบรรยากาศสิคะวิวสวยมากค่ะ โอเคนะไปแล้วนะ ค่ะทุกคนไปด้วยกันค่ะ ลูกของแอนตะกี้ สวยเลยละค่ะ ลูกแรกเริ่มต้น ที่อากาศดีตีได้ไกลแล้วก็ หวังว่าเป็นวันที่สนุกสนานกับการเล่นกอล์ฟค่ะดูบรรยากาศสิคะเห็นไหมคะเล่นกันข้ามเขาเลยค่ะ หลายๆลูกเลยค่ะด้านล่างนั่นก็คือทางด่วนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศหลุมต่อมาหลุมที่สองค่ะทุกคนไปด้วยกันค่ะ แอนให้ดูบรรยากาศของ layout ของสนามเนาะสวยนะคะ เขียวแล้วก็อุณหภูมิอากาศดีมากๆเลยค่ะตอนเช้า ที่สองแล้วค่ะ นั่นค่ะลูกของแอนอยู่นั่นนะคะตะกี้ได้มาบรรยากาศโน่นค่ะวิวด้านบนนะคะ กรีนอยู่ด้านหน้านู่นเลยค่ะ ลูกไดตรงหลุมนี้พาสีเนาะโอเคค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นหลุม3นะคะ layout อย่างที่เห็นเลยค่ะ ด้านหน้าดวงตะวันส่องแสงเลยค่ะ dogleg นิดหน่อยเนาะ ตีจากมุมนี้ไปแล้วก็กรีนอยู่ด้านบนฝั่งนู้นค่ะนู่นเลยกรีนอยู่นู่นเนาะ โอเคค่ะแอนให้ดูบรรยากาศแล้วก็ layout ของหลุม3ค่ะ บรรยากาศด้านล่างนั่นก็คือทางด่วนนะคะเดี๋ยวหลุมถัดไปแอนจะตีไปฝั่งนู้นเนาะ นี่บรรยากาศรอบๆค่ะ สนามนะ สวยงามมากทีเดียวเลยค่ะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด่วนเหมือนกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ แต่ไม่มีเสียงรบกวนเลยค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ layout บรรยากาศธรรมชาติสดชื่นดีมากๆค่ะ ทุกคนคะหลุมสี่สวยงาม เห็นไหมคะ สวยมากๆ นี่คือหลุมสี่เนาะแอนทำหลุมตะกี้ได้พาค่ะ chipping in ใกล้หลุมเลยแล้วก็ลงหลุมไปเนาะโอเคค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะแอนตีช็อต2นะคะ ลงไปด้านล่างที่กรีนด้านล่างนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะแอนต้องเดินถอยหลังนะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูมุมด้านหน้ากันค่ะ นี่ค่ะทุกคนช็อต2ของแอนไปอยู่ในบังเกอร์ค่ะ ลงไปตกหลุมทราย วันนี้คือเล่นข้ามเขาเป็นลูกๆกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกของแอนก็จะอยู่เห็นไหมเอ่ยนั่นไงคะอยู่ในหลุมทรายนั่นเลยค่ะโอเคค่ะกรีนอยู่นั่นเดี๋ยวแอนจะ ขึ้น มาจากหลุมทรายให้ได้ค่ะหลุมที่รุพาได้อยู่นะคะ พาสี่ค่ะ เดินกล้องจะส่ายหน่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ลงด้านล่างค่ะ ต่อไปนะคะ หลุมที่ อันนี้หลุม5ค่ะ นู่นค่ะลูกของแอนอยู่นั่นนะโอ้โห เจ้าหน้าที่เขามาเก็บหญ้าที่ตัดนะคะ หลุมที่5ค่ะ ค่ะมาถึงหลุมที่6ค่ะทุกคน layout นะคะอย่างที่เห็นเลย นู่นค่ะกรีนอยู่ด้านล่างเนาะ สวยงามเหมือนกันค่ะหลุมนี้ จะลงน้ำลงทรายหรือว่าจะลงกรีน <laughs> แล้วแต่ความสามารถเลยค่ะหลุมที่6ค่ะทุกคน พา3เสร็จเรียบร้อยแอนได้3คะแนนทำพาไปนะคะตะกี้เอาเลยค่ะไปด้วยกันค่ะ ค่ะหลุม8นะคะตะกี้เราผ่านหลุม7มาเนาะไปหลุม8ต่อเลยค่ะ หลุม8นะคะนี่ค่ะที่อยู่ด้านบน หมุดกรีนอยู่ด้านล่างนะคะนู่นค่ะ กรีนตีลงไปจากด้านบนลงไปด้านล่างนั้นเลยนะคะ หลุมนี้ก็ท้าทายดีค่ะแอนก็ชอบค่ะครั้งเดียวลงกรีน ก็สวยงามอร่ามเลยค่ะ นี่ค่ะ layout หลุมที่9ตีขึ้นไปข้างบนนู่นเลยค่ะ แฟร์เวย์นู่นแล้วค่ะไปทางนั้นเลยค่ะหลุมที่10ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ที่อยู่ด้านบนและตีลงไปด้านล่างนู่นเลยนะคะข้ามน้ำนั่นแล้วก็นู่นนะคะที่ buggy ผู้เล่นอยู่ข้างหน้ากวนหนึ่งเนาะ แต่ละหลุมนะคะเราเล่นข้ามภูเขาเทือกเขากันหลายลูกเลยนะคะสนาม Calanova เนี่ยค่ะ ภูมิประเทศก็จะเป็นแนวเขาเทือกเขาซะส่วนใหญ่นะสนามกอล์ฟก็จะอยู่บน แนวเขาอะค่ะหลุม11กันต่อเลยค่ะ ถึงหลุม 11 พาร์ 4นะคะ ตรงยาวๆไปเลยค่ะ layout ก็ตามที่เห็นเลยนะคะทุกคน ไปนู่นเลยค่ะ ที่มีคนเล่นอยู่บนกรีนโน่นนะคะ นู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นพาร์ 4ที่ยาวนะคะ ยาวมากค่ะหลุมนี้ หลุมที่ 12 ค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนลูกของแอน ก็เหลือระยะอีก กี่เมตรคะ 50 เมตรเอง หลุม 13 ค่ะทุกคน บรรยากาศเบื้องหลัง background ภูเขาที่แห้งแล้งมีแต่หินเนาะ ด้านล่างก็คือทางด่วนค่ะ นี่ค่ะหลุมที่ 13 นู่นค่ะ ตีไปที่กรีนด้านบนนู่นเลยนะคะ กรีนอยู่ด้านบน layout ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ สวยงามตามธรรมชาติว่างั้นเนาะ นี่นะคะพาร์ 3ตะกี้นะที่แอนขึ้นมาหลุมที่ 13 ค่ะนู่นค่ะ ไหนเอ่ยบอลของแอนนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตีลงมาจาก ข้างบนลงมาด้านล่างนะคะ พินอยู่นั่น โอเคค่ะ หลุมค่ะเดี๋ยวแอนจะทำเบอร์ดี้หลุมที่ 14 ค่ะทุกคน หลุมต่อไปหลุมที่ 15 ค่ะทุกคน ตีไปด้านหลังนู้นค่ะ นี่ค่ะทุกคนหลุมที่ 15 นะคะ มาจากฝั่งนู้นหลุมที่ 14ตะกี้ขึ้นมาหลุมที่ 15 ยาวๆนู่นไปค่ะ ต้องรอนิดนึง เพราะว่าเขายังอยู่กลางแฟร์เวย์อยู่นะคะ นู่นค่ะ กรีนก็จะอยู่ตรงนู้นนะคะ dogleg เนาะ หลุมนี้แล้วก็สวยเหมือนกันค่ะเห็น อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้แอนมาถึงหลุมที่ 15 แล้วนะคะ บรรยากาศแล้วก็ภูมิประเทศอย่างที่เห็นเลยค่ะ อากาศดีมากๆ แล้วก็สวยงามมากๆ layout แต่ละหลุมน่าสนใจเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านที่ไม่เล่นกอล์ฟนะคะ ก็ชมธรรมชาติของประเทศสเปนไปแล้วกันนะคะ วันนี้แอนพามาเที่ยวสนามกอล์ฟ Calanova แล้วก็เล่นกอล์ฟด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอนจะตีหลุมต่อไปค่ะ หลุมต่อมาหลุมที่ 16 ค่ะทุกคนเหลืออีก 3 หลุมแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนหลุมที่ 16 นะคะ ยาวๆไปนู่นเลยค่ะ ตีตรงไปทางด่วนนู่นเลยค่ะกรีนอยู่ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปหลุมที่ 17 กันต่อเลยค่ะ หลุมที่ 17 ค่ะทุกคน นี่ค่ะด้านบนพาร์ 3นะคะ ตีไปด้านบนนั่นกำลังมีคนเล่นอยู่เนาะแอนต้องรอคิวนิดนึง หลุมสุดท้ายนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆค่ะทุกคน ดูสิคะเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตะกี้แอนไรมานะคะ ไหนเอ่ยลูกนั่นไงคะลูกของแอนอยู่นั่นเนาะ โอเคค่ะนู่นแล้วตีขึ้นไปด้านบนนู่นค่ะวิวสวยๆของอพาร์ตเมนต์ด้านบนนั่นเลยนะคะ กรีนก็กำลังมีคนอยู่บนกรีน นั่นนะคะหลุมสุดท้ายค่ะโอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าชื่นชอบแล้วก็สนุกเพลิดเพลินกับการเล่นกอล์ฟแล้วก็ ชมสนามกอล์ฟ Calanova ไปด้วยกันกับแอนสำหรับคลิปนี้เนาะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ 18 หลุมก็เสร็จเรียบร้อยอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศแล้วก็ทิวทัศน์ภูมิประเทศของประเทศสเปนแล้วนะคะ สนามกอล์ฟ Calanova ก็สวยมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมคะเล่นกอล์ฟนะคะนอกจากได้สำหรับสุขภาพแล้วนะคะ ได้สูดอากาศที่สดชื่นแจ่มใสก็หวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ของแอนนะคะ แล้วถ้าอย่างไรติดตาม Ann share life 360 องศาคลิปหน้าค่ะว่าแอนจะแบ่งปันอะไรไปที่ไหนทำอะไรให้รู้ได้ดูได้เห็นไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอนต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคน 18 หลุมเสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้เดี๋ยวแอนขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ